เห็ดผึ้งทาม ปะไปเบิ่งกันพี่น้อง พอดีมาสวนตอนอากาศก็สิสวยครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงละ มาเบิ่งเห็ดผึ้ง พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดผึ้งครับ โอ้ย ดอกใหญ่แฮงครับ เห็ดผึ้งบ้านเฮา เห็ดผึ้งบ้านหรือว่าเห็ดผึ้งทาม ช่วงอากาศต้นฤดูร้อน เป็นเห็ดผึ้ง ดอกใหญ่แฮง เบิ่งดอกติล่ะ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวยามมื้อแลงจั่งสิเอาไปแกง เป็นอาหารแลงก่อนนอน เกิดยามร้อน ดอกก็บานแฮงแล้ว เบิ่งโคนมัน เบิ่งโคนมันครับ โคนเห็ดผึ้ง บริเวณนี้เกิดดอกเดียว แต่เกิดเดือนละดอกครับ บางเดือนมกราก็เกิดอยู่ดอกหนึ่ง เดือนกุมภาดอกหนึ่ง หมดนะ หมดก็มี เบิ่ง เห็ดผึ้งบ้านเฮานี่ล่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งทาม เห็ดผึ้งบ้าน บ่เป็นหยังครับ กินแล้วแซ่บ อ่า อาหารก็มีโปรตีนหลาย เบิ่ง สิเอาออกเบิ่ง เอาอันนี้ออกก่อน <coughs> อุ้ย ตาย หมดบาดนี้ พู้น อุ้ย มดก็หลายกับปะโถ มดแดงน้อย มดเร็ว เห็ดก็งาม มดก็หลาย หอยก็มี เป็นธรรมชาติที่สวยงาม อีสานบ้านนา อีสาน บ้านเฮา เห็ดผึ้ง เกิดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ โอ้ย ตายตาย ปัดปัดครับผม นี่อยู่บริเวณสวนหลังบ้าน เบิ่งด้านนี้เบิ่งบ้านนี้ เห็ดผึ้งนี่เกิดใกล้ต้นบักกูด ต้นบักเขียบ นั่นก็ต้นบักนาว ต้นกล้วย เบิ่งด้านนี้ก่อน ครับผมสำหรับคลิปนี้ อีสาน บ้านเฮาขอขอบคุณและสวัสดีครับ เห็ดผึ้งบ้าน เห็ดผึ้งทาม